เรียนท่านคณะกรรมการ การคัดเลือกผลงานนวัตกรรม เพื่อขอรับรางวัล Innovation Chon 3 Award 2023 ทุกท่าน ข้าพเจ้า นางสาวขวัญชนกบำเพ็ญผล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอน ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ขอเสนอผลงานนวัตกรรม ด้านการจัดการเรียนรู้ เรื่อง การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ ด้วยรูปแบบ ACTIVE MODEL for Education Science สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรม โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ 1/2 หมู่ 5 ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 มีการบริหารงาน ภายใต้การดูแลของนายกฤษณะสายสมบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย นางสาวเมรยาภาสี รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย และนางสาวสุทัศตา กลุนธราดล รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ที่มาและความสำคัญของนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ยังพบปัญหาที่ส่งผลกระทบด้านการเรียนรู้ของผู้เรียน ทั้งปัญหาด้านการจัดการเรียนการสอนที่ยังไม่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 ผู้เรียนขาดทักษะด้านการคิด การแก้ปัญหา ด้านการจัดการเรียนการสอนที่ยังขาดกิจกรรมที่หลากหลาย และปัญหาในเรื่องของการวัดและประเมินผลที่ยังไม่ได้คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล จากสภาพปัญหาข้างต้นที่ได้กล่าวมา ข้าพเจ้า ในฐานะที่เป็นครูผู้สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ จึงมีความสนใจที่จะพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยการจัดทำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ ด้วยรูปแบบ ACTIVE MODEL for Education Science สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรม ไว้เป็นแนวทางสำหรับพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ คุณลักษณะ และมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยมีขั้นตอนและกระบวนการตามวงจรคุณภาพ PDCA หรือวงจรเดมมิงของเอ็ดวาร์ด เดมมิง ดังนี้ 1. Plan การวางแผน ในการวางแผนเพื่อดำเนินงานพัฒนารูปแบบนวัตกรรม ACTIVE MODEL for Education Science สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรม ได้ดำเนินการดังนี้ 1. ศึกษาแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในการออกแบบนวัตกรรม ACTIVE MODEL for Education Science สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรม โดยศึกษาวงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA วิเคราะห์สภาพปัญหาในการจัดการเรียนการสอน เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการออกแบบรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ 2. สร้างรูปแบบนวัตกรรม ACTIVE MODEL for Education Science สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรม ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง นำวงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA ของเดมมิงมาควบคุมการดำเนินงานภายใต้รูปแบบอีกระดับหนึ่ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเสริมสร้างทักษะด้านต่างๆ แก่ผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น 2. Do การดำเนินงานจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบ ACTIVE MODEL for Education Science สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรม ได้ดำเนินการดังนี้ 1. A Analysis การวิเคราะห์ปัญหา ผู้เรียนระดมความคิด จากสถานการณ์ที่ได้รับ โดยใช้เหตุผล หลักฐาน มาวิเคราะห์ให้แน่ชัด ก่อนลงความเห็น หรือตัดสินใจในการวิเคราะห์ปัญหาดังกล่าว เพราะการวิเคราะห์ปัญหาถือเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะจะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมาะสม และทำให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ 2. Creative Thinking การคิดเชิงสร้างสรรค์ เมื่อผู้เรียนได้ระดมความคิดในการวิเคราะห์แก้ปัญหาแล้ว ผู้เรียนจะร่วมกันคิดและออกแบบสิ่งประดิษฐ์ หรือนวัตกรรมใหม่ๆ อย่างสร้างสรรค์ ตัวอย่างเช่น การสร้างนวัตกรรมในการจัดการแก้ไขปัญหาขยะในทะเล ด้วยนวัตกรรม เรือดำน้ำเก็บขยะ นวัตกรรม วาฬรักษาโลก นวัตกรรม หุ่นยนต์น้องกุ้งน้อยพ้นน้ำ และอื่นๆ 3. T Teamwork การทำงานเป็นทีม ภายหลังจากการที่ผู้เรียนร่วมกันออกแบบนวัตกรรม ผู้เรียนจะใช้พลังกลุ่มในการปฏิบัติกิจกรรมตามขั้นตอน เช่น การสร้างนวัตกรรมการจัดการน้ำ นวัตกรรมการทำน้ำเค็มให้เป็นน้ำจืด นวัตกรรมการแก้ไขปัญหาน้ำแล้งให้กับเกษตรกร และอื่น ๆ โดยผู้เรียนจะตระหนักถึงความรู้สึกนึกคิด และจิตใจของเพื่อนสมาชิกในทีม รวมถึงการรับฟังและยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างของผู้อื่น 4. I Innovation การสร้างนวัตกรรม โดยผู้เรียนจะจัดทำนวัตกรรมตามลำดับขั้นตอนที่ตนเองและสมาชิกในทีมได้วางแผนเอาไว้ เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาจากสถานการณ์ที่ผู้เรียนได้รับ โดยนวัตกรรมที่ผู้เรียนจัดทำขึ้นในแต่ละทีม อาจเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ หรืออาจเป็นสิ่งที่ถูกพัฒนาดัดแปลงขึ้นมา เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาให้ดียิ่งขึ้น และมีความทันสมัย ตัวอย่างเช่น การสร้างนวัตกรรม การจัดทำน้ำเค็มให้เป็นน้ำจืด ผู้เรียนแต่ละทีมจะสร้างนวัตกรรม โดยมีรูปร่าง รูปแบบที่แตกต่างกันไป แต่จะใช้ในการแก้ปัญหาเดียวกัน เป็นต้น 5. V Value การเห็นคุณค่าในตัวเอง เมื่อผู้เรียนมีการรับรู้ว่าตัวเองมีคุณค่า มีศักยภาพในการแก้ไขปัญหา และภูมิใจในตัวเอง ก็จะมีแนวคิดและวิธีการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องเหมาะสม รักตัวเองเป็น และกล้าเผชิญความท้าทายใหม่ๆ ยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น รวมถึงการมองโลกในแง่ดีและมีเหตุผล 6. E Evaluation การวัดและการประเมินผลที่หลากหลาย โดยมีการวัดและการประเมินผลที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ใช้ความหลากหลายการประเมินตามสภาพจริง และไม่ใช้วิธีเดียวกันกับทุกคน ผู้เรียนจะมีส่วนร่วมในการประเมินชิ้นงาน ผลงาน หรือนวัตกรรม ทั้งของตนเอง และของเพื่อนสมาชิกในทีม 3. Check ตรวจสอบ ตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินการจัดการเรียนการสอน ด้วยรูปแบบนวัตกรรม ACTIVE MODEL for Education Science สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรม โดยประเมินความสำเร็จดังนี้ 1. ผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระ เพื่อนครูในกลุ่มสาระร่วมกัน นิเทศ กำกับ และติดตามอย่างจริงจัง และต่อเนื่อง โดยการเข้ามาสังเกตการจัดการเรียนการสอน 2. สำรวจความพึงพอใจของนักเรียนที่ได้เรียนรูปแบบของนวัตกรรม เพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 และนำมาปรับปรุงแก้ไขต่อไป 3. ตรวจสอบคุณภาพที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน 4. เปรียบเทียบคุณภาพของผู้เรียน คือ เก่ง ดี และมีความสุขทั้งก่อนเรียนและหลังเรียน ด้วยรูปแบบนวัตกรรม ACTIVE MODEL for Education Science สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรม 4. Action ปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา หลังเสร็จสิ้นการดำเนินการจัดการเรียนการสอน ด้วยรูปแบบนวัตกรรม ACTIVE MODEL for Education Science สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรม ได้มีการรายงานการจัดการเรียนการสอน แล้วนำผลการประเมินมาวิเคราะห์ร่วมกัน เพื่อที่จะได้นำไปเป็นข้อมูลในการวางแผนพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น หากมีข้อบกพร่องต่างๆ ก็จะนำมาวางแผน และหาวิธีการแก้ไขพัฒนากระบวนการต่อไป พร้อมกับเผยแพร่วิธีการให้แก่เพื่อนครูทั้งในและนอกสถานศึกษา ผลสำเร็จของนวัตกรรม ผลจากการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ ด้วยรูปแบบ ACTIVE MODEL for Education Science สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นวัตกรรมดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ โดยกระบวนการคิดขั้นสูง โดยมีการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ และประเมินค่า จากสิ่งที่ได้รับจากกิจกรรมการเรียนรู้ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมาย ผู้เรียนสามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อนำไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้จักการทำงานร่วมกันเป็นทีม เห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น จนเกิดแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ต่อไป การเผยแพร่นวัตกรรม การเผยแพร่ในเพจ Facebook สื่อการสอนวิทยาศาสตร์ครูชมพู่ 639 และเผยแพร่ผ่านช่องทาง YouTube ขวัญชนกบำเพ็ญผล จากการดำเนินงานการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้รูปแบบ ACTIVE MODEL for Education Science สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรม ส่งผลให้ข้าพเจ้า โรงเรียน และนักเรียนได้รับรางวัลและการยอมรับ โดยมีรางวัลดังต่อไปนี้ 1. รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ชั้นป .4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 2. รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show ป .4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคกลางและภาคตะวันออก ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 3. รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ป .4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 4. รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show ป .4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 6. รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง ป .4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 7. รางวัลชมเชย ระดับภาคตะวันออก กิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show นักเรียนชั้นประถมศึกษา ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษาจังหวัดสระแก้ว ปีการศึกษา 2565 ข้าพเจ้าขอขอบคุณผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ที่ให้ความร่วมมือช่วยเหลือเกื้อกูล ขอขอบพระคุณค่ะ